คุณแนทเกศลินเลยกันนี่คุณให้เกียรติคุณครูใหญ่ของผมด้วยนะฮะ
อะไร ครับผม แฮตเต็มบ้าน Track A หมายเลข163 A163 วิทยา โพพุตานครับวิทซุปราบางมดเรซิ่งบายโอหนองแคกิฟจูเนอร์
ครับ
ส่วน Track B ครับหมายเลข222คุณสุภวัฒน์ภูลสวัสดิ์ Datatec Team Thailand อิสระกีฬาวัยรุ่น
วัยรุ่นบอกกระเฉดฮะ
ฮะ
แก๊งเขาวัยรุ่นบ่อเฉด
นะ
น่าสนใจครับรุ่นนี้เฉือนกันที่ เซนส่วนพันของวินาทีจิเมะ
คือที่น่าสนใจเนี่ยที่เหลือที่กำลังจะวิ่งเนี่ย ต้องทำให้เร็วกว่า 11.044
ครับ
ซึ่งโอกาสมีไหมมีผมว่า เฉือนกันนิดเดียวครับ
ครับ สัญญาณไฟหล่นไปที่เรียบร้อย บอกกระเฉดออกไปก่อนครับบอกกระเฉด บอกกระเฉดขยี้คันเร่งครับ
ดูดี
วิทยาโพพุตานไม่ค่อยเท่าไหร่แต่บอกกระเฉดแรงจริงครับ
ดูดี ผมว่า10ปลาย
10.76 ครับ
โอ้โห 10.763 ครับกับ 11.573
ครับ เป็นไง
อยู่ยากแล้วครับ
เบนจะลงจะไม่ขึ้น ตอนนี้ไม่ดึงหน้าแล้วครับ ต้องลงไปนอนดึงดาวครับ โอ้กูว่า 11.0 กูว่าแน่ครับแม่งกด17เลยครับ
Datatec Team Thailand และอิสระกีฬาวัยรุ่นครับ 10.763
กีฬาวัยรุ่น ทางบ้านถามว่าพี่เอปะทูลดน้ำหนักยังไงนะครับ
ครับ
ง่ายๆ
ยังไง